ถ้าคุณไม่อยากให้เงินขาดกระเป๋าอยากให้เงินเต็มกระเป๋าไลน์นี้มีคำตอบเพื่อคุณมาเรามาพูดเรื่องกฎแรงดึงดูดดินนะครับคืออยากจะอธิบายนะครับว่าถ้าคุณเนี่ยนะค่อยๆนะครับสร้างความเชื่อขึ้นมาจากโลกภายในของคุณนะครับว่าคุณจะเป็นนะครับแม่เหล็กเป็นมนุษย์แม่เหล็กที่ดึงดูดเงินทุกคนพิมพ์ไปนะครับผึ้งกับน้ำหวานผึ้งกับน้ำผึ้งนะครับหรืออะไรครับแมลงกับน้ำหวานคุณทราบไหมว่าสำหรับผึ้งนะครับหรือแมลงนะครับหลายๆสายพันธุ์นะครับมันมีจิตที่ดึงดูดน้ำหวานนะครับเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุตินะถ้าเราสามารถสื่อสารกับผึ้งได้เนี่ยแล้วเราไปบอกมันว่าเธอเชื่อไหมว่าเธอจะไม่สามารถที่จะไปหาน้ำหวานพบน้ำผึ้งพบอีกแล้วนะครับแมลงเหล่านั้นคงจะบอกว่าไร้สาระเพราะว่าธรรมชาติซึ่งธรรมชาติก็คือจิตใต้สำนึกของผึ้ง จิตใต้สำนึกของผึ้งเนี่ยมัน มันเป็นจิตที่เป็นเป็นแม่เหล็กในการที่จะดึงดูดน้ำหวานน้ำผึ้งอะไรที่มันหวานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆง่ายมากๆฉะนั้น คุณต้องเข้าใจอย่างตอนที่เรานะครับเราสร้างนะครับจิตใต้สำนึกของลูกช้างนะครับโดยการที่ใส่โซ่เส้นหนาๆกับช้างตัวเล็กๆนะครับแล้วผูกไว้เสาใหญ่ๆช้างมันซนนะครับมันก็พยายามกระชากสุดชีวิตเลยนะครับมันก็เจ็บขาทุกครั้งยิ่งมันกระชากแรงเท่าไหร่มันก็ยิ่งเจ็บขามากขึ้นเท่านั้นแล้วในสุดมันก็ถูกเทรนนะครับให้มันยอมรับยอมรับว่ามันจะไม่สามารถสลัดโซ่ที่ข้อเท้าหลุดได้นี่คือควานช้างสามารถที่จะโปรแกรมนะครับจิตใต้สำนึกของลูกช้างให้เชื่อนะครับครั้นมันตัวใหญ่มหาศาลเลยนะครับน้ำหนักหลายๆตันนะครับเขาก็แค่ผูกข้อเท้าด้วยเชือกเส้นบางๆกับหลักนะครับเสาต้นบางๆนะครับซึ่งมันดันทีเดียวก็หลุดแล้วนะครับแต่มันจะไม่ยอมนะครับสลัดข้อเท้าเด็ดขาดเพราะว่ามันเคยเจ็บตอนเป็นลูกช้างครับแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงว่าจิตใต้สำนึกของมนุษย์กับจิตใต้สำนึกของสรรพสัตว์เนี่ยมันคือสิ่งเดียวกันก็คือจิตใต้สำนึกก็คือสิ่งที่ความเป็นจริงที่มันยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณยังคงยึดมั่นถือมั่นนะครับเป็นความเป็นจริงที่ไม่จริงแต่คุณเชื่อว่าจริงว่าเงินหายากเงินหายากมากๆเนี่ยคุณจะหนีไม่พ้นชะตากรรมนั้นครับนั่นคือเหตุผลว่าตลอดนะครับเป็นสิบ สิบปีที่เราเรียนหนังสือมานะครับ สิบยี่สิบ ปีเนี่ยเราไม่เคยถูกพ่อแม่นะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะวิชาในหน่วยกิตต่างๆเนี่ยสอนเราว่าเราจะต้องโปรแกรมนะครับจิตใต้สำนึกนะครับบ่อยๆให้นะครับมันยึดมั่นถือมั่นในความเชื่อที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองครับ อย่างความเชื่อว่าเออโหฉันกลัวแมลงสาบเนี่ยจริงอยู่แมลงสาบอาจจะสกปรกนะครับแต่ความเชื่อนั้นไม่ใช่ความเชื่อที่จะเป็นประโยชน์มากนักนะครับหรืออื่นๆนะครับเช่นฉันกลัวการขึ้นเครื่องบินฉันกลัวการอยู่ในที่แคบเงินหายากหรือนะครับถ้าเป็นเป็นคนมีเงินแล้วก็จะเสี่ยงในการที่จะเป็นคนเลวเป็นคนไม่ดีเป็นต้นนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่โอเคแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้เข้าใจแล้วว่าคุณจะกลับไปเป็นนะครับผึ้งน้อยนะครับช้างน้อยที่ฉลาดกว่านั้นได้อย่างไรครับผึ้งนี่ฉลาดมากนะครับมันหาน้ำหวานได้ทุกวันไม่เคยพลาดใช่ไหมแล้วมันก็มันแล้วมันก็น้ำหวานกับรังมันนะครับรังมันเลยมีแต่น้ำหวานโอเคอาจารย์จะให้เวิร์กช็อปครับคุณพร้อมสำหรับเวิร์กช็อปที่เรียบง่ายเรียบง่ายไหม คุณจะต้องค่อยๆโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณนะครับหนึ่งในวิธีนะครับที่อาจารย์จะให้กับคุณในค่ำคืนวันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เกินความสามารถของคุณที่คุณสามารถทำได้เพียงคุณนะครับตั้งใจนะครับหรือนะครับตั้งปณิธานว่าคุณจะทำคุณก็จะทำได้นั่นก็คือนะครับนั่นก็คือคุณ คุณอาจจะมีกระเป๋าสตางค์นะครับรุ่นไหนก็ได้นะครับคุณจะสังเกตนะครับว่ากระเป๋าสตางค์อาจารย์เนี่ยนะครับยังก็กระเป๋าสตางค์ผู้หญิงเลยนะครับแต่อาจารย์ชอบนะครับเพราะมันใส่ของได้เยอะนะครับของกระเป๋าผู้ชายไม่ค่อย work นะครับอันนี้มันใส่ของได้เยอะขึ้นไม่ว่ามันจะใบเท่านี้หรือมันจะใบใหญ่ๆหน่อยนะครับใบใหญ่ๆหน่อยวิธีการก็คือนะครับคุณจะต้องเชื่อเหมือนคนโบราณนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อที่เก่าแก่มากนะครับว่าถ้าคุณนะครับใส่ใบ bay leaf นะครับหนึ่งใบนะครับแล้วคุณก็สร้างความเชื่อนะครับว่าจากนี้ไปนะเงินหาง่ายและฉันเป็นมนุษย์แม่เหล็กผู้ดึงดูดเงินฉันเหมือนผึ้งที่ดึงดูดน้ำหวานฉันเป็นคนที่ดึงดูดเงินคุณจะต้องนะครับตอกย้ำนะครับแต่ว่าคุณจะต้องเอาเจ้าหนี้นะครับหนึ่งใบนะครับใส่เข้าไปในกระเป๋าเงินของคุณนะครับในช่องใดช่องหนึ่งนี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับง่ายที่สุดแล้วลองนึกดูนะครับจะมีอะไรง่ายไปกว่านี้ไหมแต่อย่าถามอาจารย์นะครับว่าอาจารย์คะหนูขอเปลี่ยนเป็นใบมะนาวขอเปลี่ยนเป็นใบส้มนะครับหรือใบอะไรก็แล้วแต่จะได้ไหมคำตอบก็คือนะครับ the best the best leaf ก็คือ bay leaf คือใบอื่นๆนั้นอาจจะทำได้แต่ดีที่สุดในโลกในจักรวาลนี้เลยนะครับจำเอาไว้นะครับใบไม้ทั้งป่านะครับมีเยอะมากนะครับหลายสายพันธุ์นะครับคุณอาจจะถามว่าใบโพได้ไหมใบจากต้นไทรได้ไหมต้นสักได้ไหมนะใบมะม่วงได้ไหมอะไรมันมีต้นไม้เต็มป่าแต่ในโลกใบนี้นะครับมีแต่ใบ bay leaf เท่านั้นนะครับที่เป็นนะครับใบไม้ที่ดีที่สุดเขาเป็นตัวแทนของ abundance คือการมีเงินที่มากมายเหลือเฟือนะครับความมั่งคั่งฉะนั้นคุณควรที่จะโปรแกรมนะครับจิตใจสื่อสารกับจิตใต้สำนึกในการกระทำเชิงสัญลักษณ์นะครับเอาใบ bay leaf หนึ่งใบใส่ไว้ในกระเป๋าเล็กๆหรือกระเป๋าถือของคุณนะครับแล้วติดตัวนะครับใส่ไว้นานเท่าไหร่ forever ใส่ไว้ไปตลอดกาลยกเว้นนะคุณอยากจะเปลี่ยนนะครับใบ bay leaf ที่เก่ามากนะครับเพราะว่ามันกรอบมากหลายปีผ่านไปแล้วคุณเอาใบใหม่ไปแทนที่แต่ความหมายก็คือใส่ไว้ตลอดกาลใส่ไว้ตลอดกาลจนแก่เฒ่าใบจริงสิครับคุณยังจะหาใบ bay leaf ปลอมอีกเหรอครับนี่ <laughs> อย่าไปทำอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกแล้วนะครับว่าใบใบต้นส้มมะนาวมะกรูดมะมะม่วงนะครับอะไรพวกนี้ไม่เอานะครับไม่เอานะครับไม่เอามาทำแทนนะครับอันนี้บอกก่อนนี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับแต่ใครอยากรู้วิธีที่ advance กว่านี้ไหมวิธีที่ ยอดเยี่ยมมากนะครับในการโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้คุณ abundant นะครับก็คือแทนที่คุณจะ ใช้ bay leaf หนึ่งใบนะครับให้คุณใช้นะครับเลขสี่นะครับของอัครเทพซาเกียวครับเสื้อตัวนี้คือเทพอัครซาเกียวนะครับเลขสี่นะครับเป็นตัวแทนนะครับของนะครับดาวนะครับพฤหัสบดีดาวที่ใหญ่มากมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากเลขสี่ฉะนั้นคุณต้องการใบ bay leaf สี่ใบนะครับสี่ใบที่จะใส่ลงในกระเป๋าของคุณแต่การจะใส่ bay leaf สี่ใบเข้าไปนะครับควรจะทำให้เป็น one unit ครับทำให้เป็นหน่วยเดียวคุณจะต้องเอานะครับใบ bay leaf สี่ใบนะครับมัดด้วยเชือกแดงนะครับเป็นหน่วยเดียวอย่างนี้นะครับแล้วเอาหมดนี่นะครับใส่ลงไปในกระเป๋าถือนะครับถ้ามันใหญ่จนกระเป๋าเงินคุณใส่ไม่ได้คุณจะต้องใช้สี่ใบใช้เชือกแดงนะครับผูกไว้นะครับให้เป็นหนึ่ง unit นะครับแล้วเอาใบนี้นะครับชุดนี้นะครับใส่ไว้ในกระเป๋าเงินนะครับทุกครั้งที่คุณนะครับคุณเห็นนะครับคุณจะต้องนะครับสร้างความรู้สึกจากโลกภายในนะครับว่าเงินหาง่าย I am abundant ฉันอุดมสมบูรณ์นะครับนี่เป็นนะครับเวิร์กช็อปที่อาจารย์จะมอบให้กับคุณฉะนั้นเลือกเอานะครับว่าเอาอย่างเรียบง่ายเลยนะหนึ่งใบเอาอย่างอัครเทพซาเกียวนะครับเลขสี่นะครับสี่ใบสังเกตไหมครับว่าคนจีนชอบไหว้ส้มสี่ใบสังเกตไหมจะไหว้อะไรก็แล้วแต่ไหว้จงไหว้อะไรก็แล้วแต่ส้มสี่ใบอยู่เรื่อยปกติก่อนนะนานๆมีห้าใบส่วนใหญ่จะสี่ใบนะครับเพราะเป็นเลขของความอุดมสมบูรณ์ฉะนั้นเลือกเอาหนึ่งวิธีนะครับหนึ่งใบกับสี่ใบนะครับแล้วผูกเป็น unit เดียวกันแบบนี้ครับแล้วอันนี้นะครับก็ใส่เอาไว้ในกระเป๋าจนกว่านะครับเขาจะเก่ามากนะครับกรอบจนผุพังคุณก็ไปหาใบ bay leaf มาใหม่อีกสี่ใบนะครับแล้วเอาเชือกแดงนะครับนะครับผูกเอาไว้นะครับขอบคุณมากครับ I love you I love you I love you วันนี้ลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับคืนนี้นะครับพูดไปเยอะมากเลยนะครับ บ๊ายบายครับ Good night สวัสดีทุกคน